สวัสดีครับ พี่ๆ FC พระเครื่องพระบ้านทั่วไปทุกท่านเลยนะครับผม สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ พี่ๆทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ พี่ๆ FC และผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่คอยติดตาม คอยสนับสนุนและให้กำลังใจช่องนะโมพระเครื่องของผมมาโดยตลอดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ มากันแบบเบาๆสมองเลยนะครับพี่ วันนี้ก็สบายๆนะครับผมเลยเอาพระที่ผมสะสมไว้นะครับผม แล้วก็ที่ใช้พกติดตัวสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันใช้พกติดตัวเป็นประจำนะครับผมมีไม่เยอะครับพี่ๆสะสมไว้ เผื่อมีพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรู้เพิ่มเติมหรือแบ่งปันความรู้กันได้นะครับพี่ๆไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ EP นี้สบายๆนะครับ เป็นพระที่ผมใช้ติดตัวจริงครับ และบางองค์ก็ พุทธคุณนี่ประสบมากับตัวแล้วนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันแบบเบาๆสมองแล้วนะครับพี่ๆ EP นี้เนาะ <laughs> ครับผม องค์นี้ เป็น เหรียญหล่อพระประจำวันนะครับ หลวงปู่จง หลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมอันนี้ออกที่วัดห้วยสุวรรณนะครับผมประมาณปี 2490 97 หรือเปล่าไม่แน่ใจครับองค์นี้นะ นี่ครับผม แลกเปลี่ยนหมุนเวียนความรู้นะครับผมแบ่งปันความรู้กันวันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นพระประจำวันเสาร์นะครับ องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพระชัยวัฒน์นะครับผมหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกนะครับ นี่ครับผมเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับผมพี่ FC บางท่านที่ทราบดีนะครับจะทราบดีว่าผมเป็นคนที่ชอบพระชัยวัฒน์มากครับผม ชอบพระหล่อโบราณเนื้อโลหะ ต่ำกว่าปี24กว่าๆเนี่ยฮะชอบมากๆเลยนะครับผมเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผม เน้นพุทธคุณนะฮะเพราะพระยุคเก่าๆนี่พุทธคุณการปลุกเสกมันเข้มขลังนี่ครับผม นะครับ เดี๋ยวรีวิวแบบ บ้านๆไปเลยนะครับพี่ๆ องค์ถัดไปเป็นพระชัยวัดสะสมอีกองค์ของผมนะครับ เป็นหลวงพ่อยิ้ววัดบางแขมนครปฐมนะครับผมเป็นพระชัยวัดที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผม มวลสารจัดมากครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดโชคนะครับแก่มวลสารเลยครับ เนื้อจะออก เหลืองอมขาวนะครับผิวจะแห้งๆครับผมมี2พิมพ์นะครับอีกพิมพ์จะกดชัดๆเลยอีกพิมพ์นึงจะกดแบบนี้ฮะ เนื้อที่มวลสารจัดๆนะครับผมจะพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่หลวงพ่อยิ้วบางแขมครับผม นี่ครับผม อีกองค์ที่ใช้ติดตัวเป็นประจำเลยนะครับพี่เป็นเหรียญ1ใน5เสือของเมืองราชบุรีนะครับผม ปี248 2462นะครับผมเป็นเหรียญอาจารย์คงวัดสัทธาราชนะครับผมเมืองราชบุรีนะครับผม องค์นี้ เป็นขอบข้างเลื่อยนะครับ อันนี้ใช้พกติดตัวเป็นประจำครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ ชัดๆนะครับ พระพื้นที่รู้ดีครับองค์นี้สายเหนียวเมืองราชบุรีเลยนะครับ องค์ถัดไปเป็นพระที่ผมชอบอีกองค์นึงครับผมสะสมมา ตลอดแล้วครับมีก็หาเก็บมาตลอด เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมที่ผมรักและผมชอบมากนะครับเป็นพิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับพี่ๆนี่ บางองค์ผ่านมือก็แบ่งปันพี่ๆไปบ้างพี่ๆ FC ครับผม สมเด็จวัดเกศชโยนะครับผม พิมพ์6ชั้นอกตลอดนะครับผม เนื้อหามวลสารจัดดีครับผมองค์นี้เนื้อหนึบนุ่มแต่แกร่งดีนะฮะ ถัดมาเป็น องค์นี้เป็นเหรียญในฝันของผมนะสมัยเด็กๆนะครับผม <laughs> หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับผมปี 2475 หรือปีถึงปี 2585 นะครับการสร้างนะครับผมสร้าง2รุ่นนะครับมีขอบข้างเลยและขอบข้างกระบอกนะครับผม ของผมเป็นขอบข้างกระบอกนะครับ อันนี้เป็นผ้าของพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมหนึ่งในเหรียญที่สุดยอดเหรียญหายากของเมืองพิจิตรเลยนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับรุ่นนี้ครับเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับอันนี้ พุทธคุณนี่สุดยอดแล้วครับผมประสบมากับตัวแล้วครับผม องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับผม เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรครับ อันประมาณปี 2480 ผมไม่แน่ใจนะฮะจำไม่ได้ละ เป็นพิมพ์มือแปรนะครับผม เป็นพิมพ์มือแปรพิมพ์นิยมครับ องค์นี้สภาพผ่านการใช้มาบ้างครับผมอันนี้เลี่ยมมาคล้องพระพุทธคุณครับผมองค์สวยๆ ปล่อยไปบ้างนะครับพี่ๆ FC มาแบ่งปันไปนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับผม พิมพ์นิยมสุดครับองค์นี้ อันนี้มีใบรับรอง มีใบเซอร์นะครับผมองค์นี้มีใบเซอร์ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผม ทักมาสอบถามรายละเอียดหรือบางองค์อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ยินดีนะครับพี่ๆไม่ต้องซีเรียสครับสบายๆครับ EP นี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องนะโมพระเครื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ องค์นี้เป็น ปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับผม พิมพ์หลังแบบนะครับผมลงรักหนาๆเลยนะครับหลวงพ่อปานวัดเครือวัน อันนี้เลี่ยมเงินนะครับผม พกใช้ติดตัวนะครับผม หลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับผม มาที่องค์ถัดไปเลยนะครับ อีกองค์นะครับเป็น หลวงพ่อปานอันนี้ไม่โทษทีครับอันนี้ปิดตาข้าวต้มมัดหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับผมนครปฐมเช่นกันครับนี่หลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับปิดตาข้าวต้มมัดนะครับ นี่นะครับผม บางรายการนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถ แคปรูปแล้วส่งมาสอบถามรายละเอียดนะครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับผมอาจจะอยากทราบราคาบ้างอะไรบ้างทักมาสอบถามก็ได้นะครับหรือ อยากทักมาสอบถามแบ่งปันความรู้นะครับยินดีนะครับพี่ๆองค์ไหนที่ผมรู้ผมก็จะให้ความรู้นะครับผม องค์ถัดไปนะครับผม องค์นี้เป็นเหรียญหล่อพระประจำวันวัดสุทัศน์นะครับผมนี่ครับผม ต้นตำรับต้นตำนานของเหรียญหล่อทั่วฟ้าเมืองไทยครับกำเนิดที่นี่เกือบทั้งหมดนะครับผม องค์นี้รอยตะไบเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ยอดนิยมครับองค์นี้ ของวัดสุทัศน์นะฮะ องค์ถัดไปนะครับผม เป็น เหรียญหล่อโบราณอีกเช่นกันครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวง ปู่ปื้มวัดพร้าวนะครับผมปี 2469 ครับเป็นเหรียญหล่อที่มีอายุ เก่าลึกๆเลยนะครับ นี่เนื้อหาครับผม เก็บมานานนะครับชุดนี้มีอยู่ค่อนข้างจะหลายเหรียญครับแล้วก็มี FC หลายๆท่านแบ่งไปบ้างครับผม แต่องค์นี้เป็นองค์ที่ใช้ติดตัวพกเป็นประจำเลยนะครับเป็นสายเหนียวเมืองสุพรรณอีกนะครับองค์นี้อีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ สายเหนียวเมืองสุพรรณเลยนะครับ สวยครับองค์นี้ เป็นพระที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วครับองค์นี้ครับผม อุ่นใจครับเวลาพกไปไหนมาไหนครับองค์นี้ ถัดมาจะเป็น พระชัยวัดหลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกอีกครับผม 2484 นะครับผมอันนี้เป็นพระหล่อโบราณองค์เล็กๆครับผมน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มดี พกติดตัวไปไหนมาไหนสะดวกนะครับองค์นี้ นี่นะครับผมองค์นี้ก็เก็บมานานมากแล้วนะครับผมมีแบ่งไปพี่ FC ไปบ้างหมุนเวียนกันไปนะครับผม นี่ครับ เป็นพระชัยวัดองค์แรกๆนะครับที่ผมเริ่มสะสมนะครับกำเนิดจากพระชัยวัด หลวงพ่อเผยวัดบางยะแพรกนี่แหละครับผม องค์ถัดไปนะครับผม อันนี้เป็นปิดตานะครับผม ปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับองค์นี้ครับเนื้อนี่เก่าจัดๆเลยนะครับพี่ๆเนื้อเขาเรียกเนื้อดินขุยปูนะครับผม เก่ามาก เนื้อข้างในนี่ออกเป็นสีอมเขียวออกมาแล้วครับด้วยอายุความเก่าขององค์พระอันนี้ก็พกติดตัวเป็นประจำนะครับผมใช้พุทธคุณนะ องค์พระค่อนข้างจะหย่อนสวยใช้ผ่านศึกมาอยากโชคโชนเลยนะครับองค์นี้ หย่อนสวยไปนิดนึงครับแต่ว่าใช้พุทธคุณนะฮะ นี่ครับผมปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมเก่าๆมากองค์นี้ปีลึกๆเลยครับ องค์นี้เป็นองค์ไฮไลท์ของผมเลยครับผมอันนี้เพิ่งได้มาไม่นานเองครับผม เป็น พระกิ่งประภามันทน หรืออีกชื่อหนึ่งพระกิ่งฟ้าผ่า หรือมีอีกชื่อหนึ่งเป็นพระกิ่งนิรันตรายนะครับผมอาจารย์กึ่นวัดดอนยานาวานะครับผม ปีนี้จัดสร้างปี 2480 นะครับโอ้โหองค์นี้เป็นองค์น่าจะเป็นองค์ที่หนึ่งในดวงใจผมเลยครับตอนนี้ที่ผมพกอยู่พกติดตัวตลอดครับ พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับ อาจารย์กึ่นวัดดอนยานาวานะครับผมอันนี้เป็นยอดปรมาจารย์ครับสายสำนักวัดสุทัศน์นะครับผมมีพิธีปลุกเสกครั้งใดนะครับอาจารย์กึ่นจะเป็นคนที่ เขียนจานโลหะตลอดนะครับผมจานโลหะแล้วก็บริกรรมคาถานะครับผม จานโลหะ มวลสารที่จะใช้หล่อพระนะฮะอาจารย์กึ่นต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม องค์ถัดไปนะครับผม องค์ถัดไปเป็นเหรียญหล่อโบราณอีกเช่นกันครับผมหลวงพ่อเกิดวัดพันธุวงศ์ครับผมปี 2400 กว่าๆนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับแบบมีห่วงนะครับ นี่เหรียญหล่อโบราณนะครับผมมีเสน่ห์มากนะครับผม เห็นแล้วมีเสน่ห์มากหลงรักเลยครับ ใครที่ รักสายนี้สะสมสายนี้จะหลงรักครับผม ปี 24 กว่าๆเช่นกันครับอันนี้เป็นพระสะสมครับ อีกองค์นะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม หลังเตารีดเป็นพระใหม่นะครับผมเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับองค์นี้ หลวงปู่ทวดนะครับชอบในพุทธคุณของท่านนะครับผมอันนี้เหรียญหล่อปั๊มได้สวยงามมากครับผม ปี 2538 นะครับผม นี่ก็ใช้พกติดตัวครับเป็นบางครั้งนะครับผมสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ยังไงพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากติดตามฝากกดติดตาม และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะโมพระเครื่องด้วยนะครับผม นี่ครับผม รีวิวกันแบบสบายๆนะครับวันนี้ วันลอยกระทงนะครับ <laughs> เป็นพระเนื้อดินนะครับผมเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับผมกำแพงเพชรนะครับ อันนี้เนื้ออมเขียวนะครับเป็นเนื้อดินเก่าๆนะครับผม เก็บสะสมไว้เพื่อพุทธคุณฮะองค์นี้ นี่ครับผมเนื้อหาแบบ ละเอียดมากแก่ง แข็งๆเลยครับองค์นี้แข็งๆเลยครับ องค์ถัดไปนะครับผมจะเป็นพวกพระปิดตาสายใต้นะครับพี่ๆนี่ครับ พระ ปิดตาพังพการ นี่แหละครับผมเนื้อสำริดนะครับผม ปิดตาพังพการสายใต้ครับผม สายใต้นิยมกันมากนะครับปิดตาพังพการนะครับผม อันนี้ก็พกติดตัวเป็นบางครั้งบางคราวขึ้นอยู่กับ สถานการณ์นะครับว่าจะใช้องค์ไหนพกติดตัวไป พกแล้วรู้สึกอุ่นใจนะครับผม ปิดตาพังพการนะครับผม สายใต้นะครับองค์นี้ องค์ถัดไปนะครับผม จะเป็นสาย วัดหนังนะครับผมองค์นี้เป็นพระชัยฮะพระชัยองค์ใหญ่นะครับผม องค์นี้เก่ามากเลยนะครับศิลปะการแกะการหล่อนี่ผมหลงไหลแล้วครับองค์นี้เป็นก้นอุดชันโลงนะครับผมสายวัดหนังนะครับผม ผิวนี่เก่ามาก เนี่ยครับผม สะสมตามที่เราชอบนะครับผมไม่ตามกระแสใครทั้งสิ้นครับเราชอบแบบไหนก็สะสมกันแบบนั้น นี่นะครับผม นี่ครับผม องค์ถัดไปเป็น พรหมสีหน้านะครับหล่อโบราณวัดดอนยานาวาครับผมปี2497นะครับองค์นี้ก็พุทธคุณสุดยอดแล้วครับผมอันนี้หามานานก็เพิ่งได้เหมือนกันนะครับผมองค์นี้เลยพกติดตัวเป็นประจำนะครับผม โดยส่วนตัวของผมเองนะครับผมนับถือพระพรหมกับพระพิฆเนศมากนะครับผม เนี่ยครับผมเพราะมีประสบการณ์กับตัวเองหลายๆ ครั้งครับในชีวิตที่ผ่านมานะครับผม อันนี้เป็น ครับผมสีหน้าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับมีก้นอุดผง พุทธคุณด้วยนะครับผม องค์นี้ค่อนข้างจะใช้บ่อยนะครับผม อีกองค์หนึ่งไฮไลท์ของผมเลยนะครับในวันนี้นะครับผมที่ใช้พกติดตัวเป็นประจำนะครับผม ไม่พ้นองค์นี้แล้วครับ พระพิฆเนศเนื้อสำริดโบราณเลยนะครับผมเก่าๆกึกกึกบึกบึกเลยนะครับองค์นี้เคยผ่านการรีวิวมาแล้วครับผมองค์นี้ก็ ผมชอบพระพิฆเนศนะครับผมมีสะสมอยู่หลายองค์บางองค์ก็มีพี่ๆ FC บางท่านมาแบ่งปันไป ใช้พกติดตัวนะครับผม เนี่ยครับผมท่านที่เคยนับถือพระพิฆเนศจะทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าพุทธคุณของท่านเนี่ยสุดยอดนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ นี่นะครับผม ขอได้ไหว้รับนะครับผมหน้าที่การงานมั่นคงนะครับผมค้าขายเจริญรุ่งเรืองต้องพระพิฆเนศนี่เลยนะครับผม องค์นี้ผมพกใช้ติดตัวเป็นประจำเลยนะครับพกมา30 ปีแล้วนะองค์นี้ครับผม นี่ครับ มาดูที่องค์ถัดไปเลยนะครับ องค์นี้เป็นกุมารดุจลกครับผมหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับนครปฐมครับ เก่าๆนี่ครับผมองค์นี้ต้องมี สายนี้ไว้บ้างครับผม หล่อได้คมๆเลยนะครับ EP นี้ไม่ได้ตีกล้องให้ชมให้พี่ๆได้รับชมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวละเอียดอีกทีพี่ๆคอมเมนต์มาได้อยากชมองค์ไหนนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ พอดีว่า EP นี้อยากจัดให้แบบสบายๆนะครับผมเนื่องในวัน ในวันลอยกระทงนะครับสบายๆ แลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้กันได้นะครับพี่ๆ FC นี่ครับผม พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดหรืออยากทราบมาสอบถามราคากันได้นะครับพี่ๆมีองค์ไหนที่แบ่งปันก็ได้ก็จะแบ่งปันนะครับพี่ๆไม่มีปัญหาครับหลังไมค์มาได้ครับยินดีนะครับผม หรือองค์ไหนอยากสอบถามมาว่า ความรู้ ในแต่ละองค์ครับผมก็บอกได้เท่าที่ผมรู้นะครับบางองค์นะครับผม มาที่องค์ถัดไปเลยนะครับผม องค์นี้เป็น พระใหม่นะครับผม เป็นพระใหม่แต่ในพื้นที่พุทธคุณนี่สุดยอดครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับปี38นะครับผมอันนี้มีประสบการณ์แล้วนะครับองค์นี้คือเขาเรียกว่าขวัญใจวัยรุ่นเมืองสมุทรสงครามเลยนะครับผม นี่ครับผมสมุทรสาครหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ เนี่ยครับผม ก็มีพุทธคุณแล้วนะครับผม ที่ว่ามีเรื่องเป็นราวเป็นข่าวในโลกโซเชียลนะครับผมผลปรากฏว่าคล้องเหรียญหลวงพ่อลุ่งรุ่นนี้เลยนะครับผม พอดีผมมีอยู่เหรียญหนึ่งเลยก็เอามาพกติดตัวเป็นประจำนะครับผมมันอุ่นใจดีครับ
Power off.
ครับผม องค์ถัดไปเลยนะครับผม เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ ประสบการณ์ดีมากครับผมพบมาเจอกับตัวเองแล้วนะครับองค์นี้ เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครปฐมนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินครับ หลัง5ดาวนะครับผมปี36นะครับเป็นเหรียญเสา5ปี36นะครับพิธีเสา5เลยนะครับผมอันนี้มีประสบการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ องค์ถัดไปนะครับผมเป็นองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับผม องค์นี้ก็นานๆพกทีครับผมเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับผม สำริดเก่าๆนะครับผม หลังยันยุ่งนะครับผม เนื้อออกดำๆกับดำนะครับผมองค์นี้เลี่ยม ไว้พกติดตัวเป็นบางครั้งครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พกแล้วเพราะองค์ใหญ่มากแขวนคอแล้วหนักมากแล้วครับองค์นี้ นี่ครับผม ทุกคุณครับผม ใน EP นี้นะครับผมสบายๆนะครับพี่ๆทุกท่าน ยังไง กับผม กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC และผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับผมที่คอยติดตาม คอยสนับสนุนและให้กำลังใจช่องนะโมพระเครื่องกันมาโดยตลอดนะครับพี่ ยังไงฝากพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องนะโมพระเครื่องให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ หากมีข้อบกพร่องประการใดนะครับ ทางกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม รายการไหนที่มีพี่ๆที่สนใจนะครับผมอยากสอบถามรายละเอียดสามารถแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับมาสอบถามรายละเอียดกันอาจจะสอบถามราคากันหรือสอบถามแบ่งปันความรู้กันได้นะครับพี่ๆยังไงคลิปนี้ผมกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่ รับชมคลิปมาจนจบนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ